สวัสดีครับ มาพบกันนะครับ วันนี้ก็ เจ้า dtac Eagle นะครับ dtac phone 4G นะครับ Eagle X นะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับ แนะนำตัวซอฟต์แวร์นะครับ ก็ ตัวซอฟต์แวร์บน dtac Eagle นะครับ จะเห็นว่า ทัชสกรีนนะครับ ใช้งานได้รวดเร็วมากนะครับ จริงๆ สเปคเนี่ยก็ต้องบอกว่า เราก็แนะนำกันไปแล้วเบื้องต้นนะครับ ที่ ตัวที่เป็นฮาร์ดแวร์ Review นะครับ ตัวนี้จริงๆ ข้อดีของมันก็คือตัว ที่รองรับ 42 เมกนะครับ ที่เป็นความเร็ว 3G แต่ว่าที่ความเร็ว 4G เนี่ยรองรับถึง 150 เมกเลยทีเดียวนะครับ รองรับ 4G ของ dtac นั่นเอง หลักๆตัวนี้ ซึ่ง มาพร้อมกับตัว Android Lollipop ด้วย 5.0 แต่ว่าข้อเสียของมันนิดนึงก็คือตัว ROM ที่ 8 กิก ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า 8 กิกนี่ก็ถือว่า อาจจะน้อยไปนิดนะครับ ถึงแม้ว่าจะเพิ่ม microSD ได้ก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้เครื่อง ในปัจจุบันราคาประมาณนี้ก็เริ่ม จะมี ROM ขนาด 16 กิกให้ใช้งานกันแล้วนะครับ ตัวนี้ วันนี้ผมว่ามาดูตัวซอฟต์แวร์กันก็แล้วกันครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ เรื่องความสวยงามผมว่าทุกคนน่าจะให้ผ่านครับ เท่าที่ผมได้ใช้งานมาเนี่ย จากดีไซน์การใช้งานโดยภาพรวมก็ถือว่าดีนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็คล้ายๆกับ ออกแบบมาเนี่ยคล้ายๆกับตัว iPhone 6 นะครับ ตัว นี้จริงๆ ก็คือเป็น ZTE นะครับที่ เรียกว่าเป็นรุ่น S6 Lite นะครับ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อาจจะสเปค ถอดจาก S6 มานิดนึงนะครับเบรก S6 แน่นอนว่าตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเขา ไม่มีตัว App Drawer นะครับ เวลาเราลงแอปเนี่ยก็จะเข้ามาที่ หน้า Home UI นะครับ หน้าต่อไปเลย เรื่อยๆ แล้วเนี่ยจริงๆก็คือมันสามารถทำตัวโฟลเดอร์ได้ จะเห็นว่า dtac เนี่ยให้มานะครับ นี่คือแอปหลักๆที่ให้มา โซเชียลเนี่ยให้ครบแน่นอนนะครับ ตัว Google Service ก็มีทุกอย่างนะครับ Play Store ความบันเทิงนะของ dtac ให้อะไรมาบ้างนะครับ เขาจะมีตัว dtac Play นะ Music Game Room นะครับ BBC Tero ด้วย มีเกมเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็มีไทยรัฐ ตัวเครื่องมือต่างๆนะครับ ก็มี dtac App นะครับร่วมด้วยช่วยกัน มี OLX ด้วยนะครับ เรามี K Mobile Banking มี Trip Advisor นะครับ เราเข้าไปตัวนี้ ก็ ขอรหัสผ่านล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ ก็จะเป็น dtac App เข้าไปดูรายละเอียดของตัว แอปพลิเคชันของเรานะครับตัวเบอร์โทรของเรานะครับ เชื่อมต่อ dtac App ด้วย Facebook ได้ยังมีโซเชียล อย่าง WhatsApp หรือ Viber ให้ใช้งานด้วยนะเผื่อใคร อยากใช้งานนะครับ เห็นว่า เป็น Android Lollipop แล้วนะครับ ดึง 2 ทีนะครับ ครั้งแรกก็จะเป็น Notification แล้วก็ตัว Shortcut นะครับ เข้ามาใน Setting นิดนึง ตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างลองดูเวอร์ชันนิดนึงครับจะเห็นว่าเป็น Brave S6 Lite นะครับ หน่วยประมวลผลนะเป็น Qualcomm MSM 8916 โอเค ตัว แอปพลิเคชันนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกเดี๋ยวผมที่เก็บข้อมูล ที่เก็บข้อมูลจริงอย่างที่บอกว่า ROM 8 กิกเนี่ย ROM ระบบ ไปซะ 3.7 แล้วนะครับ ที่ใช้งานก็เหลือประมาณสัก 4 อย่างที่บอกว่า8 กิกเนี่ยมันก็อาจจะไม่เพียงพอเนื่องจากตัวOS ของตัว ROM นะครับ ที่อยู่ใน ROM เนี่ยมันใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องใส่ตัว micro SD เพิ่มเติม จะเห็นว่า ตำแหน่งบันทึกนะครับ เปลี่ยนเป็น การ์ด SD โดยอัตโนมัติ ถ้าหากเราใส่การ์ดเพิ่มนะครับ ก็จริงๆแล้วตัวนี้ก็คือข้อดีก็คือสามารถเปลี่ยน เวลา install นะครับ พวกเกมต่างๆนะครับ ไฟล์ที่มันเป็น ข้อมูลนะครับ ก็จะไปบันทึกที่ SD แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะไปลงที่ตัว storage หลักอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าบางแอปเนี่ยไม่สามารถที่จะลงในตัว SD card ได้ทั้งหมดนะครับผม ก็อันนี้คือเป็นจุดหนึ่งที่ บางทีที่เหลือใช้งาน4กิกก็จริงเนี่ยอาจจะไม่พอ แต่ว่าจริงๆแล้วเครื่องในราคาระดับนี้นะครับ ก็ถ้าเป็น ปัจจุบันอย่างที่บอกว่าก็เริ่มมี 16 กิกลงมานะครับ ลงมาหมายถึง มีการให้ใช้งาน 16 กิกกันบ้างแล้วนะครับผม ตัว dtac phone นะครับ ก็คือถ้าเป็น ZTE หลาย ๆ รุ่นเนี่ย ก็จะเห็นว่าปุ่มด้านล่างเนี่ย เขาจะไม่มีบอกว่าเป็นอะไร นะจะเป็น back หรือเป็น recent นะครับ อันนี้เขาไม่ได้บอกไว้หรือ home home นี่ก็คือตรงกลางอยู่แล้ว แต่คราวนี้คือเราสามารถปรับแต่งได้ ปรับแต่งปุ่มด้านล่างหน้าจอจะเห็นว่า ปุ่มด้านล่างหน้าจอเนี่ยสามารถ ตอนนี้คือ default เป็น back อยู่ด้านซ้ายมือบางคนอาจจะไม่ถนัดนะครับ สามารถเป็น back ไปอยู่ขวามือก็ได้นะครับ อันนี้ง่าย ๆเลย ก็ปรับได้ตามสะดวกนะครับผม อื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ขนาดตัวอักษร จริงๆ ขนาดตัวอักษรนี้ก็คือสำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากได้ตัวอักษรที่ใหญ่แต่ว่าอีกอันนึงคือที่อยากได้ก็คือตัวเขาเรียกว่าฟอนต์อันนี้คือไม่สามารถที่จะปรับฟอนต์ได้นะครับ ในบางรุ่นเนี่ยสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถทำได้ เป็นการเชื่อมต่อไปยัง PC อื่นๆ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษการแจ้งเตือนอุปกรณ์ ต่างๆลองดูตัวนี้ เครือข่ายมือถือ การโรมมิ่งนะครับ สามารถเลือกได้นะครับตัวการใช้งาน 4G นะครับว่าเราอยากจะให้ เป็น 4G คืออันนี้คือเป็นออโต้นะครับก็คือเลือกตามความแรงของสัญญาณว่าจะเลือกเป็น 4G 3G หรือ GSM ที่เป็น 2G นะครับหรือว่าจะเป็น 4G LTE เท่านั้นนะครับหรือว่าจะเป็น 3G เท่านั้นเลือกได้หมดเลยหรือว่าจะเป็น 3G กับ WCDMA 3G กับ 2G ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คืออาจจะเป็นข้อดีอันหนึ่งที่สามารถเลือกเครือข่ายที่ต้องการ ได้แต่จริงๆแล้วก็คงตั้งออโต้ครับว่าไปที่ไหนที่ให้บริการ 4G ก็ใช้ 4G นะครับ ปึ้ง ซุป ที่เหลือก็เป็น กล้องแล้วล่ะครับ เพราะว่าอื่นๆไม่มีอะไรละตัวแอป ยังเห็นครับมีสำรองข้อมูลอันนี้คือจริงๆแล้วก็คือเป็นแอปพื้นฐานแหละที่มีทั่วๆไปมีไฟฉายมีวิทยุนะครับมีกระจกก็คือดูส่องหน้าตัวเองได้ฟังเพลงนะครับ เสียงเพลงเนี่ยพอดีมีลงตัว เพลงเอาไว้ก็ถือว่า ได้ทุกเลนนะ เสียงเพราะอยู่ครับ ลำโพงตัวเดียว
เคยรู้สึกไหม แอบกลัวความห่างไกล ทั้งที่
อันนี้เป็นเพลงเบาๆนะครับ เพลงบรรเลง อันนี้มีโปรแกรม จัดการนะครับก็สามารถ ดูได้ว่าเปิดอะไรยังไงบ้างครับ แรม ตัวนี้แรม1กิกนะครับจะเห็นว่า ปั๊บอ๋อนี่ black โอเค แรมแค่1กิกแต่ว่าก็ทำงานได้ลื่นไหลดีนะครับ เปิด Google Recent App ตั้งค่าเพลงโปรแกรมจัดการเดี๋ยวปึ๊บไปที่หน้านี้ วิดีโอมีไหม ฮึบ มี Movie Creator Oops ไม่มี วิดีโอที่เป็นหนังนะครับอันนี้โหลดมันอาจจะไอ้นี่บ้างนะครับโหลดเข้าไปในตัว SD card นะครับแต่ไม่เป็นไรคง ไม่ได้ทดสอบให้ดู ก็แล้วกันนะครับ อื่นๆแอป มี Clean Master นะครับ Twitter นี่คือ ถึงที่ตรงนี้เท่านั้นนะครับที่เหลือนี่ลงเพิ่มนะครับ แอปที่มีก็ประมาณนี้ เคลียร์แรม ตัวจัดการแอป ไฟล์ขยะ แรมก็ใช้ไปสัก 60% 55% เวลาใช้งานจริงแล้วก็ควรนะครับ ที่จะเคลียร์พวกแรมบ้างนะครับผม ใช้ไป 50% แล้วนะครับปั๊ม มีวันแท็บ booster ขึ้นมาด้วยนะครับ พรีวิวภาพ ในกล้องถ่ายรูปนะครับ นี่ตัวล่าสุด ที่เพิ่งถ่ายมา ความละเอียดภาพครับ เห็นว่าก็ละเอียดพอสมควรเลยทีเดียว ภาพถ่ายในตอนกลางวันมีไหมเดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้ก็ตอนกลางวันนะครับ เป็น ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ อันนี้คือเป็นภาพหน้าชัดหลังเบลอ เอ้ยหน้าเบลอหลังชัด สิ หน้าชัดหลังเบลอครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับถ้าดูจากภาพแล้ว หลายคนก็อาจจะสงสัยเรื่องตัวชัตเตอร์นะครับ มี Beauty นะครับ ตัวนี้สามารถ อันนี้ไม่สามารถจับใบหน้าได้ คงต้องหาภาพที่มีใบหน้านะครับ คือสามารถแก้ไขภาพได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี Beauty Mode ด้วยนะครับ ตัวนี้ ดูจากภาพถ่ายก็และดูจากแสงที่หน้าจอนะครับ ก็ถือว่าโอเค มีอันไหนอีกนะที่มีหน้าตาคน อาจจะไม่ได้ถ่ายไว้หรือเปล่าโอเค ถ่ายไว้นี้นะครับ เดี๋ยวลองดู Beauty Mode จะจับหน้าตาได้ไหม นี่ครับ ก็จะมีโหมด Beauty นะครับ ให้เลือกได้ว่าปรับแสงหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ แสงหน้า ตึ๊บตึ๊บใบหน้า เรียว ปัดแก้มแดงไหม ตา นี่ครับ ตาโตม่านตาขยาย ตึกตึกตึก จมูก มีจมูกโด่งด้วยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าก็ไม่ได้เห็นในรุ่นไหนเยอะนะ อันนี้ใน Beauty Mode นะครับ ปากอันนี้เห็นกันอยู่แล้ว ริมฝีปากฟันขาว ปรับริมฝีปากให้ด้วยนะครับ เนื่องจากหน้าจอหน้าเราอาจจะอยู่ไกลไปหน่อย อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่าก็เนี่ยปรับได้ค่อนข้างเยอะนะครับ พูดถึง Beauty Mode ในตัว Eagle X นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ดึง ไม่บันทึกดีกว่านะครับ Beauty Mode ถือว่าโอเค เสร็จแล้วก็แบ่งปันได้เลยทันทีนะครับ กล้องนะครับปึ๊บทำอะไรได้บ้างนะครับ โหมดง่าย จริงๆแล้วมันก็มีโหมดให้เราเลือกนะ โหมดผู้เชี่ยวชาญทำอะไรได้บ้างนะครับ Pro Mode ก็นี่เลย จุดวัดแสง ISO นะครับ ค่ารูรับแสงต่างๆ ก็สามารถปรับได้ จริงๆก็ไปโหมดง่ายแหละ ง่ายสุด กดจุ๊บ ชัตเตอร์ก็เร็วดีนะครับ แต่ว่าเนี่ยถ้าเป็นการโฟกัสอาจจะนิดหนึ่งตึ๊ดตึ๊ดโฟกัสข้างอ้าวปึ๊บ อันนี้คือสามารถ preview ภาพได้ด้วยโอเคนะครับไกลๆนะครับ เห็นว่าภาพที่ได้ก็ได้เลยล่ะ ตั้งค่ามีอะไรบ้าง นี่ภาพปกติ อัตโนมัติ HDR นะครับ ลองดู HDR ว่าใช้เวลา process นั้นเปล่าก็ นิดนึง ก็ถือว่าไม่ได้นานมาก แต่ต้องกดออกนะครับ นี่ เวลาจะเปลี่ยนโหมดก็ต้องกดออกด้วย พาโนรามาสวยงาม บรรเจิดนะครับ สวยงามไหมตุ๊กตา ยิ้ม มีการทดสอบรอยยิ้มนะครับ ถ้ายิ้มเราก็จะได้เลยภาพที่ชัดเจนนะครับ ลบวัตถุเคลื่อนไหวที่อยู่ในภาพได้ด้วยนะครับ สมมติว่ามีภาพเคลื่อนไหวอยู่ เราต้องการโฟกัสคนที่แค่คน2คนอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ คนที่นิ่งๆ แบบกลุ่มนะครับ นี่สามารถเลือกได้ มีดึงให้ตรงด้วย ยืดภาพเอียงได้ อันนี้คืออาจจะต้องใช้ตัวอักษรเดี๋ยวลองดูนะครับ เรา ยืดภาพตัวอักษรเราอักษรอ่ะโอเค ปรับตาราง ยังไงล่ะอึด ได้ไหม อันนี้นี่ยืดตรงแล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ปึ๊บ ปรับตาราง ปึ๊บ ก็อาจจะ ยากนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้ผมก็อย่างที่เห็นเลยก็ยังทำ ไม่สำเร็จแหละ แต่มันก็มีฟีเจอร์ให้เล่นนะครับ ดึงให้ตรง ในส่วนเอกสารนะเวลาถ่ายออกมานะครับ ภาพปกติ โหมดก็มีประมาณนี้ครับ จะลองใช้งานกันดู มีโหมดให้เล่นหลายอย่างนะครับ เราสามารถทำเป็น Beauty Face ได้ด้วย โหมดปกติ นี่ครับ เปลี่ยนได้ แล้วแต่สะดวกนะ อันนี้ กล้องหน้า เดี๋ยวนะครับ ดู การตั้งค่านิดนึงนะครับ ขนาดของภาพก็จะมีบอกว่าเท่าไหร่ สูงสุด 8 ล้านนะครับ ก็ตามขนาดเลย มีตั้งเวลาถ่ายภาพได้นะครับ ตัวจับไปหน้า แต่เพื่อจับภาพนะครับ วิดีโอ Full HD นะครับ เสียงชัตเตอร์จะปิดหรือเปิดก็ได้ อันนี้คือหลายคนก็อาจจะสงสัย บางทีก็เฮ้ยอยากปิดเสียงชัตเตอร์นี่ก็ทำได้นะครับ ที่จัดเก็บ ที่ไหนนะครับ โทรศัพท์หรือการ์ด SD นะครับ กล้องด้านหน้า นิดนึง ออกสวยงาม อันนี้คือเข้ามาที่ Beauty Face นะครับ จะต้องถ่าย ดู ถ่ายแล้วนะครับ สวยงามหมดนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูใน ที่แก้ไข มีไหม แก้ไขรูปภาพ อันนี้อาจจะเนื่องจาก Dodge แก้ไขรูปภาพได้หลายอย่าง แต่ว่า ปกติตะกี้ถ้าจำไม่ผิด ที่เราเห็นกันนะครับ ถ้ามีหน้าคนเขาก็จะสามารถเข้า Beauty Face ได้ แต่นี่เดี๋ยว ปึ๊บ Face Beauty Beauty นะครับ ต้องเข้ามาที่ฟังก์ชันการ กล้องไม่ใช่ภาพถ่ายนะครับ ฟังก์ชัน Gallery เนี่ยแหละ เข้ามาก่อน ถึงจะมีตัว Beauty ให้เลือก แต่ว่าถ้า ถ่ายภาพอยู่แล้ว ตาโตไหม ม่านตาขยาย อันนี้ถึงจะทำได้นะครับ จะเห็นว่า จมูกไม่โด่งจมูกเล็กลง เล็กลงจริง จมูกโด่ง โอ้โหสันขึ้นมาเพียบอันนี้เจ๋งครับ จมูกโด่งเนี่ย แจ่มเลย เห็นว่าถ้าเราอยู่ในโหมดกล้องนะครับ กดแก้ไข ไม่มีนะครับ เอา บันทึกซะงั้น นะครับ ก็จะไม่มี ภาพถ่ายนะไม่มีตัวโหมดที่เป็น Beauty ขึ้นมานะครับ กดแก้ไข นะครับ ก็ตรงนี้เล่นด้วย เห็นว่าแก้ไขรูปภาพนะครับ ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันเป็นอัลบั้มนะ เป็นแกลเลอรี่อัลบั้มภาพ ก็ ไม่ได้นะ ก็น่าแปลกนะครับ น่าเสียดาย เพราะว่าจริงๆน่าจะเข้าไปที่โหมด ปรับตัว Face Beauty ได้ด้วยนะครับ เพราะกรณีนี้ต้องครบนะครับ เหมือนจะเป็นคนละแอปกันเลย เวลาเข้ามาจะเป็นแก้ไขปรับแต่งอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็น่าจะ ครบถ้วนแล้วนะครับ ถ้าหากไม่ครบถ้วนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้อะไรก็ลองสอบถามกันดู ซึ่งจริงแล้วก็ ภาพรวมนะครับ การใช้งานก็ต้องบอกว่าค่อนข้างประทับใจรวดเร็วดีนะครับ ก็ข้อเสียนิดนึงก็คือตัวอย่างที่บอกว่า ROM เนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ ต้องใส่ตัว micro SD แล้วก็ตัวกล้องนะครับ อย่างที่ตะกี้นี้ก็มีฟีเจอร์ให้เลือก ใช้งานเยอะพอสมควรนะครับ ฟีเจอร์ของกล้อง แต่ว่าเรื่องการถ่าย ภาพด้านหน้านะครับ ที่เป็นเรียกว่าปัจจุบันเราชอบกันนะครับ Face Beauty หรือว่า Beauty Face ก็คือปรับหน้าให้มันแจ่มขึ้น โครงหน้าให้แจ่มขึ้นเนี่ย จริงๆแล้วก็จริงๆมีอีกค่ายหนึ่งนะครับ ที่เขาถ่ายรูปแล้วก็คือสามารถกดในปุ่มเดียวนะครับ แล้วสามารถที่จะ ทำหน้าสวยได้เลยนะครับ แต่อันนี้อาจจะต้องเขาเรียกว่า อย่างที่เราลองกันนะครับ ว่า พอถ่ายไปปุ๊บหน้าขึ้นมานะครับเซลฟี่แล้วหน้าขึ้นมาปุ๊บ จริงๆมันเป็น beauty face mode แล้วนะในระดับหนึ่งนะครับ ก็ทำให้หน้าสวยแล้วแหละ แต่ว่าสิ่งมันสามารถปรับ ได้มากกว่านั้นนะครับ คราวนี้เวลาเรากด edit ภาพเนี่ย มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกแอปหนึ่งนะครับ ทำให้มันก็อาจจะไม่คล่องตัวนักนะครับ ต้องมาทำภาพในทีหลังนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ ก็พอถ่ายภาพเสร็จเราก็ออกนะครับ แล้วก็มาเข้าตัว โหมดตัวนี้ใหม่นะครับ ก็แค่นั้นเองไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ก็คงเป็นภาพรวมๆนะครับสำหรับตัว มี Opera แหมว่าจะจบแล้ว อันนี้คือจริงๆมันก็มี Opera ให้เลือกเลยครับตัวเป็นที่เป็นเบราว์เซอร์ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็จริงๆก็เป็นภาพรวมแหละสำหรับตัว DTAC นะครับ Phone 4G Eagle X นะครับ ที่หลายคนอยากจะรู้ให้เป็นยังไงบ้างนะครับตัวซอฟต์แวร์นะครับ ก็ประมาณนี้จริงๆ หลักๆ ก็คงเป็นเรื่องของกล้องนะครับ ซอฟต์แวร์ก็คือเป็นปกติโดยทั่วๆไปไม่ได้มีตัวฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับในตัวเครื่องUI เปลี่ยนได้ตามปกติ wallpaper นะครับ Effect นะครับก็เปลี่ยนไปแล้วแต่สะดวก ว่าอยากได้แบบไหนนะครับ พวกนี้ลูกเล่นพวกนี้เปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูอีกทีหนึ่งที่ หน้า dtac Shop นะครับคงมีเครื่องให้เล่นกันอยู่ ครับผม วันนี้ก็ คงใช้เวลาสักพักใหญ่ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม ชมกันนะครับ สวัสดีครับ